ต่อไปเป็นขั้นตอนลักษณะของการเจาะรูชิ้นงานนะครับลักษณะงานงานตัวนี้ผ่านการเชื่อมแผ่นมาเรียบร้อยแล้วเราจะเจาะรูทั้งหมดสี่รูด้วยกัน นะครับขั้นตอนแรกนะครับเราจะใช้เหล็กรองนะครับในที่นี้ ผมใช้เหล็กรองถึงข้างละสามชิ้น นะครับเพื่อไม่ให้งานตกระดับหลังจากนั้นแล้วนำชิ้นงานมาวางนะครับอ่าหมุนปากกาเข้ามาครับ หมุนปากกาเข้ามา นะครับหมุน อ่ะแน่น นะครับ สังเกตปากกาแน่นไหมนะครับยังไม่แน่นเท่าไหร่ก็อาจจะมีการเคาะนะครับ ซึ่งจะสังเกตได้ว่างานจะตึงๆนะครับตึงพอดีพอดีได้ หลังจากนั้นแล้วเราจะใช้ดอกสว่าน นะครับเจาะรูขนาดด้านนอกก่อนนะครับซึ่งจะใช้ขนาดด้วยดอกสว่านความโต ตรงนี้นะครับ เก้าจุดห้า มิลลิเมตรนะครับอ่า เก้าจุดห้า ใส่ดอกสว่าน ใส่ได้ไหมครับตรงนี้ ใส่ไม่น่าจะติด คลายออกนะครับด้านหลังนะครับตอนนี้ นะครับคลายแล้วก็สามารถเลื่อนปากกาออกนะครับหมุนได้ ใส่ดอกสว่านเข้าไปนะครับ แล้วเลื่อนกลับ แต่ว่าสังเกตว่าดอกสว่านขึ้นไม่สุดไม่ได้อีกคลายต่อยังคลายต่อนะครับเราจะปรับให้ดอกสว่าน นะครับเลื่อนปากกาลงมาครับถูกต้องอ๋อ เห็นไหมครับอีกนิดนึงครับอีกนิดนึง ได้ เรียบร้อยแล้วนะครับอ่า ครับหลังจากนั้นแล้ว เราจะเล็งแล้วครับตอนนี้ เนื่องจากปากกาตรงนี้เป็นปากกาที่ค่อนหนักนะครับเพราะนั้นเราไม่จำเป็นต้องยึดอะไรเลย นะ ไม่จำเป็นต้องยึดฐานนะครับเล็งดูให้ตรงครับเล็งลงมาเพราะนั้น ขณะที่ลงมาแล้วดูว่าแนวปากกานั้นชน นะครับชนทุกส่วนอะไรไหม นะครับอ่าผมจะเจาะรูล่างก่อนนะครับรูล่างก่อน นะซึ่งจะเป็นรูตรงกลางเลยนะครับเล็งให้ตรง ครับเล็งตรง ใกล้เคียงแล้วตัวนี้ป้องกันไม่ให้ปากกาหมุนนะครับล็อกนิดนึง นะครับหลังจากล็อกแล้วผมจะเปิดเครื่องนะครับ เปิดเครื่องแล้วจะสังเกตว่า หัวจับดอกสว่านเรามีการแกว่งบ้าง นะครับเพราะว่ามันผ่านการใช้งานมาเยอะแล้ว นะครับ รักษาค่อยๆลงมาแตะนะครับลง ดูซ้ายและขวานะครับดูว่าได้ศูนย์ ได้ศูนย์ไหมถ้าได้แล้วลงมาก็แตะช้าๆลงมาก่อน เห็นไหมครับให้มันขุดลงมาเป็นหลุม เห็นไหมครับเป็นหลุมแล้วนะครับตัวนี้ อ่าหลังจากนั้นแล้วนะครับเตรียมนะครับเตรียมนี้ อ่าเตรียมครับหยอดน้ำ สังเกตนะครับถ้าเราป้อนความเร็วรอบที่ถูกต้องนะครับ หยอดน้ำครับน้ำอีกหยอดครับผมป้อนเร็วนะครับ สังเกตนะครับหยอดเลยครับน้ำคงขาดครับ น้ำขาดฉีดต่อเลยน้ำน้ำไม่แพงนะครับน้ำไม่แพงแต่ดอกสว่านแพงครับ สังเกตนะครับมีเศษออกมาถ้าเศษออกมายาวๆนี่อันตรายเยอะสายหยุดเล็กน้อยนะครับให้เศษขาด แล้วก็ลงไปใหม่นะครับ สังเกตเจาะไปแล้วดอกสว่านเศษไม่ค่อยออกยกขึ้นครับ นะ ยกขึ้นจะสังเกตว่ามีน้ำเข้าในรูแล้วนะครับมันใจยังข้างในมีน้ำอยู่ ครับ น้ำครับใหญ่ขาด อ่านะครับ เจาะแล้วเศษไม่ออกครับยกขึ้น สังเกตนะครับก่อนจะทะลุจะสังเกตว่ามันโล่งๆนะครับโล่งๆทะลุแล้วครับตัวนี้ คนที่เจาะ หลับตาก็รู้นะครับหลับตาก็รู้นะทะลุแล้วครับตัวนี้ พอรู้สึกว่าทะลุแล้วอย่ากดต่อนะครับเพราะว่ามันจะทะลุถึงปากกาข้างล่าง นะครับตรงนี้ อันนี้รูที่หนึ่ง นะครับขั้นตอนต่อไป นะครับเพราะนั้นเศษที่ตรงนี้นักศึกษาก็เอาแปรงมาปัดนะครับมาแปรงมาปัด รูที่หนึ่งนะครับรูที่สอง นะครับนักศึกษาก็หาตำแหน่งของจุดให้เห็น ถ้ามองไม่เห็นนะผ้ามาเช็ดนะครับผ้ามาเช็ดนะตอนนี้มันเจาะรูไปแล้วนะครับมองน้ำมองไม่เห็นแล้วก็หารูตำแหน่งที่สอง อันนี้คือขั้นตอน การเจาะนะครับรูข้างขาวข้างๆด้านล่างนั้นจะเป็นทั้งหมด เก้าจุดห้า สาม รูส่วนรูตรงกลางคือ แปดจุดห้า ครับ อ่าพอ